สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวัน พฤหัสที่ 10 ตุลาคมนะวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เดือน 10 ด้วย นะราคาของทองคำก็ปรับตัวย่อตัวลงหรือเริ่มมีการ พักตัวนะเริ่มมีแรงขายเข้ามาเห็นแล้วนะครับลงมาค่อนข้างแรงมา 2-3 วันติดแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของสถานการณ์กันต่อรวมถึงไอเดียในการเทรดนะครับก็สอดคล้องกับแผนที่เราคุยกันในรอบก่อนถ้าเกิดใครจำได้อันนี้เป็นแผนสัปดาห์ที่แล้ว เราได้เล่นจังหวะบายตรงนี้กันไปสั้นๆตรงนี้ที่มันทิ้งไส้มาแล้วก็ดีขึ้นไปถ้าเกิดว่าใครที่อ่านเกมบอกที่มันมีโอกาสจะลงต่อก็อาจจะเซลลงมาต่อได้เพราะว่า จริงๆผมก็กะว่ามันอาจจะเป็นแบบเส้นสีฟ้านี่แหละแต่ว่า มันดีดไปค่อนข้างแรงนะแล้วก็ลงต่อมา target แนวรับถัดมาตรงนี้นะเริ่ม ทรงๆอยู่ตรงนี้แล้วเริ่มแบบ เหมือนกำลังจะยืนได้เดี๋ยววันนี้เราไปอัปเดตสถานการณ์กันต่อนะว่าเป็นยังไง นะครับก็เช่นเคยกับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำด้วยเองก็สามารถเลื่อนที่ด้านล่างตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ เลื่อนลงมา จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับเลื่อนลงมาจะมีในส่วนของตัว ข้อมูลการสอบถามตรงนี้นะครับจะเป็นกลุ่ม ไว้พูดคุยแผนของ Crypto แล้วก็ทองคำใครที่สนใจอยากได้มุมมองไอเดียในการเทรดเพิ่มเติม แผน Bitcoin แผนทองคำเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกับทางแอดมินดู ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้ซึ่งอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Broker Exness นะครับข้อดีของเขาก็คือฝากถอนไวไม่มีค่า swap ทั้งทองแล้วก็ Bitcoin แล้วก็ในส่วนของมีระบบป้องกัน Storm Out นะครับใครที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลองเทรด ตรงนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้แล้วก็ มีโปรโมชั่นเงินคืนให้ด้วยนะครับซึ่งพี่ๆเพื่อนๆบางท่านอาจจะใช้Exness อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ในส่วนของตัวเงินคืนทำเทรดอยู่แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวช่วยเอามาเป็นต้นทุนหรืออาจจะมาเพิ่มกำไรให้เราได้ใครที่สนใจตรงนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตรงนี้ได้นะไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับในการสมัคร ลองสอบถามเงื่อนไขกับทางแอดมินดูนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ทองคำวันนี้ อันนี้คือที่เราคุยกันรอบก่อนนะ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นจังหวะที่ เราหลัก sell หรือ short สั้นๆกันมา แล้วก็อันนี้ก็คือมันก่อที่ผมบอกถ้าไม่ผ่านตรงนี้ มีโอกาสลงต่อ อันนี้ก็คือเป็นโซนแนวรับใหญ่เดี๋ยวผมลบออกก่อนเลย Detail ภาพใหญ่เดี๋ยวเราไปคุยกันในไลน์แล้วกันถ้ามีเวลานะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ เดี๋ยวว่ากันในคลิปอื่นๆเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าอาทิตย์นี้จะติดธุระไหม นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว ทองคำนะครับภาพของ Time Frame Month เหมือนเดิมเลยครับเราตาม ขานี้อยู่นะครับก็คือ เทรนขาขึ้นชุดนี้ ตอนเนี้ยเพิ่งผ่านมาประมาณ1สัปดาห์หรือ20วันนะ ถ้า Time Frame Month ปิดแบบนี้ นะครับมีโอกาสที่จะเข้าสู่การพักตัวนะครับอยู่ที่ว่า จะพักเป็นแค่คลื่นย่อยที่เราตามอยู่หรือพักในภาพใหญ่เลยภาพใหญ่คือ100 ถึง 200เหรียญนะคลื่นย่อยก็ประมาณ50 ถึง 100เหรียญนะครับไม่เกินนี้ แต่คลื่นใหญ่นี่100เหรียญบวกๆถึง200เหรียญหรือมากกว่าอยู่ที่ว่ามันจะเป็นคลื่นใหญ่ของคลื่นอะไรซึ่งเราต้องมาไล่ดีกรีกันในคลิปนี้ นะครับทีนี้ภาพใหญ่ที่เราตาม เป็นขา เรารวบชุดก็คือเรามองว่าตรงนี้คือ อาจจะเป็นเคสนอนเนี่ยคือ A B C X A B C หรือ เรารวบชุดนี้เลยก็คือขา A ขา B ขา C นี่ผมไม่ได้ซีเรียสเพราะมันเป็นภาพใหญ่ต้องรอ การเฉลยที่สิ่งที่เรามาโฟกัสก็คือชุดที่ขึ้นชุดเนี้ย ผมก็เลยมองว่าเรามาตามเคสก็คือตรงนี้เป็นการขึ้น1สวิง2สวิงสวิงที่3นะครับอยู่ที่ว่าตรงนี้มันขึ้นเป็น3หรือ 4อันนี้เรายังไม่รู้ตรงนี้เป็นขึ้น1หรือ A ตรงนี้เป็นขึ้น2หรือ B นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียที่1เราเขียนได้เลยว่า ดีกรีที่1เนี่ยเราตามก็คือ3หรือ 4นะครับ เราย่อยก็มาอีกนะครับก็คือในเคสที่2นะครับก็คือแบบดีกรีที่2เรามองว่าตรงนี้ขึ้นมาเป็นเวฟ3นะครับเราไล่กันมาแล้วก็คือมองว่าเป็นขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3นะครับแล้วก็ดีกรีที่3เนี่ยตอนนี้เราไล่กันมาแล้ว ก็คือขึ้น3เนี่ยก็มีคลื่นย่อยของเขาอาจจะเป็นเคสสีฟ้าคือ ขึ้น1ขา A ย่อยขา B ย่อยขา C ย่อยขา X ย่อยแล้วก็ขา A ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นนอนจริงตรงนี้อาจจะเข้าสู่โหมดของการพัก B แล้วหรือเปล่า นะครับแต่ยังมีเวลาอยู่ นะครับแล้วลุ้นขึ้น C แปลว่าอะไรครับถ้าเป็นเคสนี้ 3x ในภาพใหญ่ยังไม่จบก็แปลว่าถ้าชุดสีฟ้ายังไม่จบดีกรีที่2ก็ยังไม่จบไอ้3หรือ4ที่ผมบอกว่าดีกรีใหญ่จะจบที่แปลงเป็น4หรือ x ในภาพใหญ่ ที่ลงมากกว่า200เหรียญ ยังไม่เกิดเพราะไซส์มันก็คือก้อนนี้ อันนี้ in case กับก่อนหน้านะเนี่ย โอ้400เหรียญเลยนะครับก็พอสมควรนะครับ ถ้าเป็น ชุดของการพักตัว โทษครับ อันนี้เป็นภาพย่อยก่อนก็คือชุดนี้ 200 เหรียญบวก นี่ผมบอก นะครับแล้วก็จะมีดีกรีที่ใหญ่กว่า อีกเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้น สิ่งที่บ่งบอกโครงสร้างด้านในก็คือยังลุ้นเคสนี้ได้อยู่แต่ที่ผมบอกว่าเราไม่ได้ซีเรียสเพราะเราต้องนับแล้วมันจบ A B C เสมอมันอาจจะจบแค่ตรงนี้แล้วลงต่อเลยได้ไหมได้ นะครับอันนี้เราไม่ได้ซีเรียสเพราะนั้นจะไปยึดติด กับ กฎสัดส่วนของ Elliott Wave ใช้ได้แต่อย่าไปยึดติดว่า non ต้องครบขา Impulse ต้องครบขาอันนี้คือ keyword หลักของ Elliott Wave ที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆบางคนอาจจะยังหลงประเด็นอยู่ ถ้าไปหลงตรงนั้นอาจจะทำให้เราเทรดผิดพลาดได้ว่าเอ๊ะทำไม wave 4แล้วต้องมี wave 5แล้วทำไม wave 5แล้วต้องลงขา ABC ทำไมยังขึ้นต่ออะไรแบบนี้ เราต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย นะครับ ทีนี้ เราได้แล้วก็คือเราตามเป็นขาอะไรครับ A B C X A ตอนนี้เราไปย่อยดูว่า A มีโอกาสจบไหม ถ้าจบมีโอกาสเข้าสู่เคสของ B ที่ผมบอกเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านในหน่อยครับ จุดเริ่มต้นของชุดนี้ก็คือตั้งแต่ 1810 จนถึง high นี่ครับก็คือขา3เลยนะ แล้วก็ขา A ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นอยู่ที่ 2286 drop ไปดู time frame week หน่อย พอ drop มาดู time frame week นะครับโครงสร้างราคาเนี่ย เริ่มมีแรงขายนะครับเริ่มมีแรงขายซึ่งถ้าเทียบไซส์ตอนนี้ ก็ถ้าดูจากสายตาเนี่ยผมมองว่า ก็ยังไม่ได้แยกออกจากกับไอ้เทรนชุดนี้มากนะยังเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันที่ยังขึ้นต่อได้นะยังไม่ได้ออกจากกันมากถ้าไซส์เริ่มใหญ่มันก็ชัดเจนว่า เข้าสู่กลุ่มก้อนของการพักตัวชุดนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอ mark ตรงนี้นิดนึงนะ กลุ่มก้อนนี้ กลุ่มก้อนชุดนี้จุดเริ่มต้นที่2286ขา A ใช่ไหมอันนี้คือ wave 3ตัวนี้คือ1 2 3นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แบ่งออกมาเป็น A B C X นะครับแล้วก็ A นี่คือดีกรีที่มันซ้อนกันอยู่ นะครับอันนี้คือดูแล้วเล็กกว่าตรงนี้ในเรื่องของระยะ ทางด้วยระยะเวลาด้วยนะครับตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับชุดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับระหว่างนะมีโอกาสนะส่วนตัวมองว่ามีโอกาสเข้าสู่เคส B ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเคส B นะครับโอกาสที่ จะพักตัวนะครับในการย่อก็จะอยู่ที่โซนที่เรา mark ไว้นี่แหละ 2286อ่ะ mark เพิ่มเข้าไป ถ้าเป็นเคส B อันนี้คือความน่ากังวลก็คือแรงขายจะเยอะหน่อย นะเพราะฉะนั้นย่อได้ถึงนู่นเลยครับ 2,533 เหรียญ ถึง 2486 นะครับแต่ผมมองว่าถ้าจะขึ้นต่อเนี่ย2533 เนี่ยเป็นเกณฑ์ที่ดีหรืออาจจะแตะแค่ 33.3% ก็คือประมาณ 2,551 เหรียญนะครับอ่ะเอาแค่โซนนี้พอถ้าจะขึ้นต่อ อ่ะอันนี้เป็นตัวเลขที่ downside ในการย่อของเคสนี้ถ้าเป็น B จริงๆนะแต่ตอนนี้เรากำลังมาคิดอยู่ว่าดีกรีที่3เนี่ย A มันจบไม่จบ นะครับ ทีนี้ A จบไม่จบพอซูมเข้ามาดูเดิมเราก็ตามเป็นอะไร wave 3ใช่ไหม ดีกรีที่4เนี่ยเหมือนเราตามเป็นขึ้น3หรือขึ้น4เรามองว่าตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็น segment ที่1หรือ A ผมเปลี่ยนสีเขียนดูพร้อมกันเลยก็คือตรงนี้คืออะไรครับ1วงเล็บ2วงเล็บ3 x วงเล็บ แล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีอะไรครับมีขา A ขา B วงเล็บ C วงเล็บ x วงเล็บ A วงเล็บ ในขา A วงเล็บตรงเนี้ย มันก็จะมีเคสสีฟ้าอยู่ก็คืออะไรครับ1หรือ A 2หรือ B นะที่ยังผมบอกยังไม่รู้ว่า2หรือ B เนี่ยเป็น running ไหมหรือเป็น แค่ B ธรรมดาหรือเป็น flat หรืออะไรตรงเนี้ยมองค่อนข้างยากอยู่ นะครับแต่มองว่ามันเป็นชุดกลุ่มก้อนเดียวกันได้แล้วก็กำลังขึ้น segment ที่3หรือ C แต่ถ้าตรงเนี้ยชัดเจนว่าชุดเนี้ยไม่น่าจะใช่ impulse แล้วเพราะว่าขอบเขตของคลื่นขยายเนี่ย ดูจากสายตาแล้วไม่น่าถึงนะครับ ดูจากสายตาแล้วไม่น่าถึงนะครับก็คือถ้าตรงนี้มันเป็น เคสที่จบตรงชุดนี้ตรงนี้อาจจะลุ้นได้ก็คือ3หรือ x อาจจะจบกำลังเข้าสู่เคสที่4หรือ x สีฟ้าได้อันนี้คือการพักย่อยๆก่อนนะ ก่อนที่จะพัก4หรือ x ในภาพใหญ่นะครับ เคสเนี่ยลุ้นได้อยู่เพราะว่าตอนนี้มันยาวได้ถึงประมาณ 160.8% แล้ว ก็คือถือว่าเป็นคลื่นขยายได้ นะครับพอมาลำดับดูเทียบดูตรงนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าที่ให้เป็น2เคสก็คือถ้าเป็นเคสนี้ โอเคมันอาจจะไม่ถึงคลื่นใหญ่แต่เตรียมพักอะไร4หรือ x สิ่งที่เหมือนกันก็คือ4หรือ x ในการพักส่วนอีกเคสหนึ่ง2อาจจะจบตรงนี้เพราะว่า เป็นเคสที่เราตามในสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คืออะไรครับ2หรือ B จบตรงนี้เพราะว่าเรามองว่าตรงนี้ไซส์ใหญ่กว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเรามาเทียบดีกรีตรงนี้ก็คือยังอยู่ในขา3หรือ C อยู่ ซึ่งพอมาเทียบเดี๋ยวลองเทียบไซส์ในการย่อชุดนี้กับชุดนี้ มันยังพอ รับได้ไหม ที่จะมองว่า3หรือ C สีฟ้าย่อยตรงนี้ยังไม่จบ ผมขอวัดดูเทียบ วิเคราะห์คร่าวๆชุดนี้ย่อมาในระดับประมาณ58เหรียญ ชุดนี้70เหรียญละ70เหรียญแล้วก็ถ้าเทียบตรงนี้กี่เหรียญ ประมาณ120เหรียญเพราะฉะนั้น ตอนนี้มันน้ำหนักเนี่ยผมแอบ bias นะว่ามันอาจจะเข้า 4 หรือ x ก่อนนะครับ4หรือ x ในที่นี้ก็คือเทียบกับ2ตัวนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นมันจะมี กรอบย่อยก่อนกรอบย่อยคือพักจากชุดนี้ ถ้ากรอบย่อยตรงนี้ก็คือพัก เบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ26 2562 2524อันนี้เป็นโซนรับ ของเคส4ย่อยก่อนนะครับภาพระยะกลางนะ ผมมองว่า downside เต็มที่ไม่ควรต่ำกว่านี้ ในภาพระยะกลางนะครับแล้วก็ ถ้าดีกรีขั้นต่ำก็ 2,577 เหรียญนะครับ ที่ 33.3% อันนี้เป็น keyword ส่วนภาพใหญ่นะครับของ2เนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่มาก็ได้เพราะว่ามันจะถึงประมาณ2351เลย2351 2247จะค่อนข้างลึก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอเทียบ ขา A B C X A ขา B เทียบขา B ก็คือเราเทียบชุดนี้ อันนี้เดี๋ยวลบออกก่อนนะ เทียบขา B ชุดนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้เป็นดีกรีที่เล็กกว่าจะมีแนวรับ ระยะสั้นนะ อันนี้ระยะสั้นอันนี้ระยะกลางระยะกลางก็คือตรงนี้2 2 2 5 3 3ถึง2486อันนี้เป็นเคสของกรณีที่เกิดว่า3หรือ 4ย่อมันจบไปแล้วทำให้เข้าสู่เคส A หรือ B วงเล็บ B วงเล็บสีชมพูเนี่ย ย่อได้ถึงตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือ 33.3% อยู่ที่ประมาณ2551นะครับ อาจจะเป็นแนวเดียวกันกับโซนเมื่อกี้นี้นะ2551ก็คืออันนี้คือขอบเขตของ B นะครับ อันนี้คือดาวไซด์ที่ต้องระวัง ส่วนจะเข้าสู่เบื้องต้นเนี่ยผมตีเคสสีฟ้าก่อนสีฟ้าก็คือ4หรือ x เนี่ย จะย่อแค่นี้ก่อนเราก็วัดจากชุดนี้ วัดจากชุดนี้ พอมองว่าชุดเนี้ย เทียบกับชุดนี้ก่อนชุดนี้ ถ้าตรงนี้คือขึ้น1ขึ้น2มันก็จะมี2 2 5 2 4 2 2 6 2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกมาแล้วกันอันนี้เป็นส่วนของ B เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเบื้องต้นเอาเคสของ สีฟ้าก่อน3หรือ4สีฟ้าก่อนนะครับ3หรือ4สีฟ้าขอบเขตเนี่ยจะมาแค่นี้ 2262 2 2562 2524แล้วก็ ดีกรีขั้นต่ำเขาเท่าไหร่ครับ2577โอเค อันนี้คือโซนขั้นต่ำของเคสนี้ส่วนภาพใหญ่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการย่อ B ต้องวัดจากชุดนี้ มันจะอยู่ที่2533 2486นะเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังนะครับ เขาดู downside สำหรับขา buy ที่จะเล่นสะสม เพื่อเล่นรอบขาขึ้นอาจจะเป็นลุ้นขึ้น B ขึ้น C หรือลุ้นภาพใหญ่ที่จะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้เราได้ขอบเขตแล้ว สิ่งที่ดูหน้างานเนี่ย ผมก็จะมองว่า ชุดนี้ถ้าเป็น running ก็ได้ เพราะว่าไซส์ใกล้เคียงกัน ผมยังไม่รู้นะว่า2หรือ B จบตรงนี้หรือตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้มันก็ก้ำกึ่งแต่พอเราเทียบไซส์ผมเอาโอเคนี้ก่อนเพราะตรงนี้ เชิงที่ผมบอกว่าใหญ่กว่า ตรงนี้ก็คือตาม3หรือ C พอดู3หรือ C แล้วในคลื่นย่อยของเขาเนี่ยก็จะมีโครงสร้างของราคาเป็น1 segment 2 segment นะครับอันนี้ก็อยู่ segment ที่3ลุ้น segment ที่4กำลังลุ้น segment ที่5เพราะฉะนั้น ในภาพย่อยเนี่ย ก็คือลุ้นขึ้นได้อีกขาหนึ่งเหมือนกันส่วนภาพที่ย่อ 4 หรือ x สีฟ้าเนี่ย ก็ลุ้นขึ้นได้เหมือนกันนะคู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกได้ตอนนี้คือภาพระยะกลางกับภาพใหญ่เป็นขาขึ้นส่วนภาพระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่ว่ามันจะย่อเป็นแค่4หรือ x หรือย่อแค่3หรือ 4ที่ยังไม่จบนะครับแล้วก็ต่างกันที่ถ้ามันเป็นแค่ชุดขึ้นย่อยโครงสร้างดีเดียวกันมันจะขึ้นต่อได้เร็วกว่า4หรือ x สีฟ้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้าดูจากหน้างานนะครับผมมองว่า ขอตามเป็นเคส4หรือ x นะครับส่วนตัวตาม4หรือ x สีฟ้าเลย นะครับ4หรือ x สีฟ้าถ้าเป็น4หรือ x สีฟ้าตรงเนี้ยยังลุ้นขึ้นขา5ได้อยู่แปลว่า A ยังไม่จบนะครับ A ยังไม่จบ ขอบเขตของ4หรือ x ก็คือผมบอกไปแล้วคือตรงโซนนี้ นะครับก็คือ2525ถึง2563นะครับเดี๋ยวยังอยู่ได้ นะครับแต่ก็ดูลึกพอสมควรนะแต่ผมว่าพอรับได้ นะครับแต่ถ้ามากกว่านี้เข้าสู่ B แล้วเดี๋ยวทอดไปว่ากันว่ามันจะไปย่อไปอะไรให้รู้ไว้ก่อนนะครับค่อยๆไล่ไป ทีนี้จุดเริ่มต้นของชุดนี้เดี๋ยวผมลบออกก่อนนะ ชุดนี้ก็คือชุดที่ย่อลงมาที่เป็น4หรือ x เดี๋ยวผมขอมาร์กไว้ก่อนนะ ตรงนี้คือก้อนของขึ้น2แล้วก็อันนี้คือ4หรือ x เนี่ยผมเทียบกันใน time frame day ครับ พอเทียบใน time frame day ก็ มีลุ้นอยู่นะตอนเนี้ย ชุดเนี้ย ก้อนเนี้ยน่าจะเป็นก้อนเดียวกันซึ่งยังลุ้น target zone ตรงนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นในภาพระยะสั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีลุ้นในการย่อแล้วตัวต่อ 4x ตอนนี้อาจจะลุ้นเป็นอะไรครับดีกรีที่5เราได้แล้วก็คือขาแรกก็คืออาจจะเป็นขึ้น1หรือ A ตรงนี้1หรือ A ซึ่ง1หรือ A ตอนนี้เราเห็นโครงสร้างราคาแล้วว่ามี1 segment 2 segment กำลังอยู่ใน segment ที่3ระวังอาจจะมี segment ที่4เพื่อลง segment ที่5ก็ได้หรือ6 7ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นภาพระยะสั้นอาจจะระวังการพักตัวลงต่ออยู่ตอนนี้อาจจะเห็นการ rebound ก่อน นะเพราะมีลุ้นที่จะ rebound ตรงโซนนี้ได้อยู่นะแต่ระวังยังเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ ในภาพระยะสั้นถึงภาพระยะกลาง นะครับทีนี้ 1x เนี่ยพอเราได้แล้วว่าเป็น1หรือ A เราได้ดีกรีที่6แล้วก็คืออะไรครับ อาจจะอยู่ในโครงสร้างของ segment ที่3ซึ่ง ถ้าวันนี้ day ปิดเขียวก็คือลุ้น3จบ ขึ้น segment ที่4ถ้า segment ที่4ซื้อเยอะก็แปลว่า confirm ว่า A จบเลยอ่ะอันนี้หลักเกณฑ์ง่ายๆทีนี้เรามาตามขา3ตัวนี้ว่าอาจจะจบหรือยังนะครับใน1หรือ A ตรงนี้ นะครับ W time frame 4ชั่วโมงครับ เดี๋ยวผมขอวัดชุดนี้ก่อนชุดนี้ rebound กลับขึ้นมาประมาณ 61.8% นะไม่พ้นนะแต่ว่าไส้มันเกินแล้วก็ขอบเขตของซิกแซกยังพอได้อยู่ กับชุดนี้ที่ทิ้งลงตัวลงมา ตอนนี้ราคาลงมาถึงโซน 100% นะครับ ก็ อาจจะลุ้น rebound ได้อยู่นะครับตรงชุดนี้ลุ้น rebound ต่อแต่ระวังการ rebound เพื่อลงต่อเพราะตอนนี้สิ่งที่เราได้แล้วก็คือ1หรือ A ดีกรีที่6กำลังอยู่ใน segment ที่3หรือ 4ซึ่ง3หรือ 4เนี่ยมีโอกาสจบกำลังอาจจะเข้าสู่4หรือ X นะครับเป็นเป้าหมายของการ rebound ชุดนี้ เพื่อลุ้นต่อดีกรีที่7เพราะนั้นเรา drop เข้าไปดูครับโครงสร้างของ4หรือ X ชุดนี้ที่ย่อลงมา ขอบเขตในการ rebound ของชุดนี้ถ้าเป็นแค่ขา4หรือ X เนี่ย ก็จะ rebound ถ้า rebound เลยนะ ผมมองว่าไม่ควรเกิน2630 2638นะครับอันนี้เป็นขอบเขตของการ rebound ก็ลองไปเทียบดูว่าจะเล่นไหม แล้วก็2627นะครับ เพื่อหวัง target zone ด้านล่างกรณีที่ขา A หรือ1ยังไม่จบนะครับ เราได้ขอบเขตแล้ว ทีนี้ ขอบเขตของชุดนี้ ที่มองว่าตรงนี้เป็น segment ที่1 2 3ซึ่งตรงเนี้ย ระยะทางมันแค่นี้อันนี้ระยะทางมากกว่า ผมจะมาเทียบกับชุดนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับที่อาจจะย่อหรือเพราะตัวลงต่อได้ แล้วก็พอมาดูตรงโซนนี้ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3อ่ะ W time frame 4ชั่วโมงนะครับ segment ที่3มีโอกาสจบไหม พอดู segment ที่3เนี่ย ตรงชุดนี้ พอดู time frame day เนี่ยอันนี้เป็นแท่งเขียว อันนี้ sideway ต่อเพราะฉะนั้นผมพอดู4ชั่วโมงเนี่ยผมก็มองว่า เทียบไซส์กันนิดนึงก็คือตรงนี้ ชุดนี้ ค่อนข้างใหญ่ในเรื่องของระยะทางแต่ตรงนี้กินเวลา แต่พอเราวัดคร่าวๆแล้วแหละว่าเบื้องต้นถ้าเป็นขา C เนี่ยอาจจะจบประมาณนี้ ถึง target แล้วแหละแต่ถ้าเป็นขึ้น3หรืออะไรเนี่ยลงต่อมาตรงนี้หรือต่ำกว่าได้เลย นะครับ หรือต่ำกว่าได้เลยเพราะฉะนั้นโครงสร้างในภาพระยะสั้นตอนนี้กำลังมองว่าอาจจะอยู่ใน segment ที่4ก็อาจจะเข้าสู่โครงสร้าง sideway ตรงโซนนี้ก่อน ถ้าไม่มีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนระวัง โอกาสลงต่อหาโซนล่างแต่ถ้าแรงซื้อกลับมาเยอะก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวต่อได้ แล้วก็ตรงขา3ตรงนี้ ถ้าจะมาแบ่งท่อน segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ตอนนี้ก็เหมือนเป็น segment ที่4ย่อยๆนะ segment ที่4โอเคใน day ลุ้น segment ที่4 segment ที่4ขอบเขตของการ rebound ชุดนี้ ก็วัดจากชุดนี้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าขึ้นมาไม่เกิน2361 2639เนี่ยมีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงต่อ อันนี้คือกรอบของ segment ที่4นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นเป็น cycle ใหม่เลยก็วัดที่ชุดนี้ มันก็จะขึ้นได้ถึง2645หรือ2654ถ้าขึ้นมากกว่านี้ มีโอกาสที่ขา A หรือ1อาจจะจบนะครับกำลังเข้าสู่รอบของการ rebound 2หรือ B ของภาคของ4หรือ X ที่อาจจะลงต่อมา target zone ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นค่อยๆไล่ดู ตามทันอยู่นะ เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของ1ชั่วโมงผมก็เลยมองว่า หน้างานเนี่ยก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้นะครับย่อลงมาต่อ ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับขา A ขา B ขา C หรือว่าขา C เนี่ยจบไหม ถ้าไม่จบ อาจจะลงมาอีกสักทีหนึ่งไหม นะครับเพราะตรงนี้ยังมองยากนะว่ามันเป็นชุดของอะไรอาจจะลงมาแตะตรงนี้แล้วดีดสักรอบหนึ่ง นะครับก็คือเลยมองว่าถ้าไม่หลุดตรงนี้ อาจจะลุ้นเด้งได้นะสำหรับใครที่จะสวน โซนรับระยะสั้นนะครับของตัวทองคำจะอยู่ที่2599นะครับแล้วก็2604นะครับอาจจะเด้งได้แต่ว่าระวังนะอาจจะเด้งพุ่งลงต่อหรือพรวด มาหาตรงโซนนี้เลยก็ได้เพราะฉะนั้นขาบายต้องระมัดระวังนิดนึง2587 2594อันนี้ต้องระมัดระวังนะหรือต่ำกว่าก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ นี่คือ segment ที่1 segment ที่2ตอนนี้อยู่ใน segment ที่3ถ้า segment ที่3พักตัว segment ที่4เนี่ยผมมองว่าไม่ควรเกินเนี่ยเพื่อลงต่อ segment ที่5แต่ถ้ามันเป็นมากกว่า5หรืออาจจะเป็นเคสอื่นในภาพใหญ่มันลงมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้น ขา buy ให้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงเพราะตอนนี้ในภาพระยะสั้นของ1ชั่วโมง4ชั่วโมงเป็น downtrend แล้ว แต่ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะอาจระมัดระวังการย่อนิดนึง นะครับอันนี้จะเป็นแนวรับถัดมา ก็มองว่าตรงนี้ก็พอลุ้นเด้งได้นะครับหรืออาจจะพูดไปถึงตรงนี้เลยก็ได้อันนี้ขา buy ลองไปเลือกดูทีหนึ่ง ส่วนโซนแนวต้านนะผมมองว่าถ้าเด้งขึ้นมา segment ที่4ไม่ผ่านเนี่ย2620 2629เนี่ย ผมมองว่ามีลุ้นที่อาจจะย่อ หรือพักตัวได้ในเคสของ segment ที่4นะครับผมมองว่าไม่ควรมากกว่านี้ นะครับหรือถ้าเต็มที่ถ้า segment ที่4จะแกว่งตัวต่อเนี่ยอันนี้เป็น1 segment segment ที่2 segment ที่3อันนี้จะเป็น segment ที่4จะแกว่งตัวต่อ ไปถึงตรงโซนนี้หรือโซนเนี้ยผมมองว่าก็พอรับได้นะเต็มที่มองว่าไม่ควรเกินนี้ที่จะลงต่อ segment ที่5เพราะนั้น โซนหลัก sell หรือ short ก็จะมีอยู่2โซนโซนนี้ระวังการย่อเพื่อไปต่อหาโซนด้านบน นะครับหรืออาจจะย่อลงมาหาตรงนี้เลยก็ได้นะครับลองไปเลือกดูแนวต้านถัดมาอยู่ที่2636ถึง2643นะครับ แต่ถ้าย่อลงมาแล้วยก low ได้อันนี้ก็ลุ้นจบได้เช่นเดียวกันก็มาไล่ต่อว่า A หรือ C A หรือ A A หรือ 1อาจจะจบเพื่อเตรียมเข้าสู่ B หรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นกรอบ ไอเดียในการเทรดของตัวทองคำ เพราะฉะนั้นตอนนี้สรุปก็คืออยู่ใน segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3อาจจะ sideway ใน segment ที่4ซึ่งถ้าไม่ผ่านตรงนี้ลงต่อตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นโซนที่อาจจะเล่นสั้นๆหรือลุ้นตรงโซนนี้ได้แล้วก็ถ้าขึ้นมาตรงนี้ ก็ลุ้นรอบย่อได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันฟอร์มตัวแบบนี้ก่อนอันนี้ต้องระวังนะก็คือมันชนตรงนี้แล้วย่อมาแบบนี้ อันนี้อาจจะย่อได้อยู่แต่ระวังมันการกลับตัว เป็นขาขึ้นได้เช่นเดียวกัน นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมี5ขา อาจจะเป็นแค่แฟลตก็ได้ขา A ของแฟลตก็ได้ที่มีแค่3ขาแล้ว กลับตัว rebound เลย นะครับพอบวกมาดูกับรอบ Sto ตอนนี้ time frame 4ชั่วโมง oversold นะครับ time frame day ก็เกือบๆลงมา oversold แล้ว นะครับเกือบๆลงมา oversold แล้วถ้าดูจาก4ชั่วโมงกับ day ก็มีลุ้นที่จะ rebound ทั้งคู่แต่ตอนนี้ผมมาดู1ชั่วโมงนะครับก็ อาจจะต้องระวังผมก็เลยมองว่าถ้าไม่ผ่านตรงนี้อาจจะลุ้นรอบย่อได้สักรอบหนึ่ง ตรงโซนนี้ ก็เป็นโซนที่คาดหวังในการ sell หรือ short ตรงชุดนี้ นะครับประมาณนี้ แผนของตัวทองคำ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดอย่างนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากแล้วก็วันนี้มีข่าวตัว CPI ด้วยอาจจะมีความผันผวนนิดนึงนะครับก็รอดูช่วงประกาศข่าวด้วย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ